สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเส้นปะบนแผนที่แบบนี้กันครับ ต่อไปครับเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นครับเราก็จะไปหาภาพแผนที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่อะไรก็ได้นะครับ แผนที่ประเทศไทยหรืออะไรก็ได้ครับ อย่างตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแผนที่อันนี้ครับ เป็นแผนที่โลกครับ แผนที่โบราณนะครับ ใส่เข้ามานะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะทำการครับทำเส้นปะบนแผนที่นะครับ โดยที่เราไปที่นะครับ ตรง Media Generator นะครับ เราไปเลือกครับ Protype Tiler ครับ หลังจากนั้นครับลากลงมานะครับ อยู่บนไทม์ไลน์ของเราครับ เอาไว้ด้านบนนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นครับก็จะขึ้นหน้าตาหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ เรานะครับกดบวกไปครับตรงนี้ หลังจากนั้นครับเราให้กดเครื่องหมายขีดนะครับ นี่ครับขีดขีดขีดนะครับ แล้วก็ขีดไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้ เอายาวสักประมาณแค่นี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มความยาวทีหลังได้ครับ หลังจากนั้นครับเราตีกรอบลากไปนะครับ ทั้งหมดนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วเราก็ไปที่สไตล์ครับ หลังจากนั้นครับเปลี่ยนสีครับ เอาเป็นสีที่เราต้องการครับ ในที่นี้ผมจะลองใช้สีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นสีแดง พอปรับสีแดงครับก็เรียบร้อยนะครับ เพื่อนอาจจะปรับไซส์ขนาดนะครับ โดยดูที่จอ preview นะครับ ทางด้านขวานะครับ ถ้าเส้นทางที่เดินของในเส้นในแผนที่นะครับ ต้องการจะเป็นสีอะไรหรือว่าเป็นเส้นปะขนาดไหนนะครับ เราก็ปรับขนาดได้นะครับ ตรงบริเวณตรงเทคเนี่ยนะครับ เราสามารถจะปรับได้ครับ มันจะมีปรับไซส์ได้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้จะเอาเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ ผมจะใช้ประมาณ2ครับ หลังจากนั้นครับเราก็มากดคลิกตรงบริเวณแถบสีน้ำตาลตรงนี้ครับ หรือว่ากด ESC ได้นะครับ เพื่อออกไปข้างนอกนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราดูนะครับ ตอนนี้ครับเส้นปะที่เป็นเส้นทางการเดินของแผนที่นะครับ โดยผมครับจะทำการนะครับให้เป็นเส้นทางครับเหมือนเส้นทางในการเดินเรือนะครับ ผ่านมหาสมุทรครับ โดยให้มาจากทวีปด้านบนครับ อันนี้น่าจะเป็นทวีปอเมริกาครับ ไหลลงมาด้านล่างนะครับ น่าจะเป็นอเมริกาตอนล่างนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ก็ดูนะครับ อันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มาแล้วก็เคลื่อนเหมือน เคลื่อนผ่านน้ำมาครับ อย่างเงี้ยครับจนมาถึงตรงล่างนะครับ ต่อไปครับเรามาดูวิธีการดัดโค้งของเส้นนะครับ ว่าจะเอาอยัางไงนะครับ เราไปที่ layout ครับ เรามาดูครับตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม path นะครับ ให้เราติ๊กถูกไปครับ พอติ๊กถูกไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เส้นมันจะโค้งเป็นเส้น path นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการดัดจุดมานะครับ ให้มาจากบริเวณด้านบนมาถึงด้านล่างนะครับ ต่อไปครับเราก็มาคลิกที่จุดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลากครับ ดูตรง preview นะครับ เราให้จะเริ่มจากตัวล่างนะครับ ก็คือเริ่มจากทวีปด้านบนนะครับ เราสามารถย่อขยายตัวหน้าจอนี้ได้ครับ โดยใช้ scroll เมาส์นะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับเราจะให้ขึ้นมาด้านบนนะครับหลังจากนั้นครับถ้าเกิดเส้นนี้ครับมันดูโค้งไปข้างบนนะครับ เราก็ดัดนะครับมันจะมีเห็นมี เป็นเส้นนะครับตรงนี้สำหรับดัดโค้งนะครับให้เราดัดออกมาด้านล่างอย่างเงี้ยครับอย่างนี้ก็ได้นะนี่ แบบนี้ครับ นะตรงมุมนะครับด้านนี้ครับเราจะให้วิ่งมาถึงตรงบริเวณด้านล่างนี่ครับแล้วก็ กดล่างมันนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับส่วนตรงกลางนะครับถ้าเกิดเราอยากให้มีแบบมีเส้นโค้งลากผ่านเป็นแนวนะครับยึกยักยึกยักนะครับเรามาตรงกลางนะครับตรงเส้นนะครับเราเมาส์มาชี้นะครับตรงกลางนะครับถ้าเกิดเราอยากได้เส้นโค้งนะครับแล้วก็ double click ไปครับ พอ double click ไปมันจะมีจุดเพิ่มมานะครับเราก็สามารถจะทำการแบบดัดจุดได้นะครับอย่างนี้ครับ เคลื่อนทางไหนก็ได้ครับอย่างที่เราต้องการนะครับอย่างนี้ก็ได้ นี่ครับแบบนี้ เราอาจจะมาตรงนี้อีกสักจุดนึงก็ได้ครับ เป็นการดัดจุดนะครับอย่างเงี้ย เคลื่อนโค้งไปเลยนะครับ เนี่ยครับดัดตามที่เราต้องการนะครับ เราจะให้มาแบบไหนนะครับ อย่างนี้ครับพอถ้าเราดูนะครับเราชอบแบบนี้ก็สามารถจะ ทำตามที่ เราต้องการได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ถ้าเกิดเส้นมันไม่ถึงครับเราสามารถจะเดี๋ยวมาเติมจุดทีหลังได้นะครับไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดเราดูนะครับสมมุติว่าเราดัดไปดัดมานะครับแล้วเส้นมันเกิดยังขาดไปนะครับยังไม่ถึงครับเราก็ ดับเบิลคลิกไปที่ตัว รูปนะครับเราก็เพิ่ม ขีดเข้าไปหน่อยนะครับนี่ครับ มันก็สามารถเพิ่มขีด ให้มันเป็นเส้นทางการเดินเรือได้นะครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราก็กด ตรงบริเวณสีน้ำตาลตรงนี้ครับ ออกไปนะครับแล้วก็จัดจุดใหม่ให้มันเรียบร้อยนะครับนี่ จัด ให้ดีนะครับ ดัดโค้งอีกหน่อยก็ได้นะครับแค่นี้ครับเราก็จะได้เป็นเส้นทางนะครับในการที่เราทำนะครับ ได้เป็นเส้นทางเรียบร้อยนะครับต่อไปครับเราจะมาทำการ animate นะครับให้เส้นนะครับมันเดินทางจากจุดนี้ครับค่อยๆปะไปนะครับแล้วก็มาถึงจุด สุดท้ายนะครับเรามาที่ตรงนี้ครับตรง selection ครับเสร็จแล้วเราก็กดตรง toggle automation ครับตรงนี้เมื่อกดไปแล้วนะครับเราลองดูนะครับอันนี้ toggle animation นะครับจะเป็นการเปิดจุดนะครับว่าเริ่มตั้งแต่จุด0ถึงจุดสุดท้ายนะครับให้มีการ animate อย่างนี้นะครับนี่ครับลงภาพนะครับ นี่ครับ โดยจุดแรกนะครับที่ยังไม่มีตัวแถบเส้นทางเดินเกิดนะครับให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับตรงบริเวณที่เป็นสีม่วงๆน้อยๆตรงนี้นะครับด้านสุดท้ายนะครับคลิกแล้วก็ลากไปนะครับให้ตัวเส้นครับยังไม่เกิดนะครับ มาตรงที่จุดศูนย์ครับปิดไปให้หมดก่อนนะครับหลังจากนั้นครับเราลากเส้น cursor บนไทม์ไลน์ครับมาที่จุดสุดท้ายนะครับ จากนั้นเราก็กดลากครับเปิดตัว selection ออกมาครับเป็นจุดสุดท้ายอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดไปครับ หลังจากนั้นครับตรงตัวแผนที่นะครับเราก็ลากนะครับให้มันยาวเท่ากับเส้นปะแล้วนะครับอย่างนี้แล้วเราลองมาเล่นดูนะครับว่าผลจะออกไปเป็นไงครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เส้นเราก็สมบูรณ์ครับพอมาถึงจุดสุดท้ายก็สมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะต้องการปรับนะครับให้เส้นปะนี้ครับมันเร็วขึ้นครับเรามาทำอย่างนี้ครับแล้วก็เข้าไปที่ตัวเดิมครับ generate media ครับ หลังจากนั้นครับเราไปปรับนะครับตรงนี้ครับตรงจุดสุดท้ายนะครับที่วิ่งนะครับเราอยากจะให้ตั้งแต่จุดแรกถึงจุดสุดท้ายเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีครับเราก็เลื่อนไปนะครับสมมติผมจะลองให้สักเอาสักประมาณ6วินาทีครับตรงนี้ผมก็เลื่อนออกมาเลยครับ นี่ครับจุดตรงนี้ จุดตรงนี้มาสัก6วินาทีนะครับหลังจากนั้นครับก็ลองดูใหม่ครับ มาเริ่มเล่นใหม่ นี่ครับจะเห็นว่าเส้นปะมันจะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ลากมาจนถึงจุดสุดท้ายนะครับก็จบนะครับอย่างนี้ครับแล้วก็ปรับได้ตามใจชอบปรับสีได้ตามต้องการนะครับแค่นี้ครับก็เป็นวิธีการทำเส้นปะบนแผนที่นะครับเส้นเดินทางครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ